อากระเป๋าดีเดตัวกระเป๋าดีเลยกเจาไม่น่าแมย์นดีเป็นเร่องตัวบอกหอนพ่อหอนแม่พ่อแม่เขาบ่ได้มาเฮ็ดเบียร์หมได้สวัสดี รูปาค่อยเนะูข่าคอยอักขวาเห็ดิต่อนตอนอนท้องแดงา่าจุแม่นเจ็ดสิบสองจัเจ็ดสิอเลยน้าปนสลิ curtains, ลูกค้าเจ็สสอง่ะมีแคนี้ตัวไกดมาครับจัเนนางทาไปเลยจขอบใจ เป็นอะไรอ่ากรุณาโถยำขาเจ้าอีกตืพนึงได้เี่ยวพราวถั่ววหนีวเจี๊วอมหอดหม่งออกล่ออ๋อ่หจะเที่กับอะไยังไม่หัลงมาเิอ้าวกะเมาดีเดตัวกะเมาดีเลยเจ้าว่าไม่น่าแม้เดเป็นเรื่องสอหอนพ่อหอนแม่พวกแม่เขาไปเมาเฮ็ดเบี้ยกันได้ทางที่เจ้าเป็นอันสบริการนะเจ้าขวนเบามวนน้ำแข็ผู้คนที่ว่ามาใส่บริการพวกเจ้ากระยาทำไแม เจ้านี้เป็นพนักงานที่บุมีการบริการและบุมีมารายาทที่ว่าแย่ที่สุดหนังลาวที่ว่าค่อยพบเจอมาเนาะมารลายญาติก็มีแต่คอยต้องใส่กับคนที่นีมารายาทเท่านั้นสบายดีนี่จะนายซอยบอก่อ่าเมื่อกี้เนาะค่อยบอกให้เหล่าหัวห้ากผัวคุ้มค่อยแล้วเราเบาหายจะค่อยเป็นเนี่ยตรงเบาหายเพราะว่าเราอยู่งส้างการบริการ การบริการของเราจากห่วมวลน้ำแข็งเราเป็นยังเหล่าคือเราบ่มมวลทางทางที่หงแหมที่มีซื้อเสี่ยงโด่งดังเป็นหงแหมติดอันดับอยู่ในนครร่วมมิจฉันแล้วเหล่าเราหายสะพ้ายบบมีน้ำจิตน้ำใจที่จะซอยเลือกแขกโดยอันนี้ทางก็ต้องข้อตัวนั้นในรายเนาะพนักงานของเขาอาจจะเบาที่ว่าเห็นแขกผู้พอใจเนาะแต่ว่าต่อไปนี้ถ้าพวกเขาจะได้อบรมพนักงานของเขาไหมแต่ข้อโทวน้องแขกไมรายเนาะที่ว่าพนักงานเบาที่ว่าให้แขกบอดี้หรือว่าให้แขกผู้พอใจเนาะ โดยครั้งนี้ค่อยิเฮาโอ,อก,กาสเนาะเพราะว่าค่อยเป็นคนฮาโอ,อก,กาสคนทั้งทางที่ค่อยเอากุบถั่วมาลงกุบนึ่งปปกุ๊บบังยังค่อยมาลงนีตลอดแต่เราเอาจ่าบุษุภาพแต่ว่าครั้งต่อไปเนาะให้พวกเราอบรมซังซ่อนพลังงานให้เบามวนเบาจาาหัวมวนกับแขกให้ไล่คนนี้เพราะว่าสุดนี้มันทึ่อกับค่อยได้ทื่อกับคนอื่นบูฮูเนาะเพราะว่าแขกมาใส่บริการมันต้องมากอันที่ว่าเบาจ่าหัวมวนแขกก็จะกลับมาใส่บริการพวกเห่าอีกแม่นบอก โดยอ่าขอโทษนะในหลนเนาะที่ว่าเกิดเรื่องไม่มีขึ้นต่อไปก็สิบหกหายไม่เรื่องไม่มีเกิดขึ้นอีกเนาะบ่กเป็นยังโดย